สรุปภารกิจเด่นของผู้บริหารจังหวัดกระบี่ ภายใต้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายในรอบเดือนกรกฎาคม 2567 ภารกิจเด่นนายสมชายหาญภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดงานและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วังเทวดา น้ำตกห้วยโต้ อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวง ประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระอุโบสถ วัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวง ประกอบพิธีเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ไปเก็บรักษาณกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ห้องประชุมช้างเผือก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ บำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เนื่องในอภิลักขิตสมัย 200 ปี นับแต่ทรงผนวช ในพระบรมราชูปถัมภ์ มอบบ้านโครงการบ้านสร้างสุขอำเภอเขาพนม เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ โครงการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ให้แก่โรงพยาบาลกระบี่ ร่วมพิธีมอบระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ 5 แก่วัดมหาธาตุวชิรมงคล วัดบางโทง ภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นำคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมบันทึกเทปถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดภูเก็ต เปิดโครงการเก็บขยะชายทะเล 22 จังหวัดชายทะเล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เปิดการอบรมโครงการขยายผลวิทยากร เพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำท้องถิ่นระดับอำเภอ และระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครูขอ เปิดโครงการโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 มอบโฉนดที่ดินตามโครงการเร่งรัดการออกโฉนดที่ดินให้แก่วัด วัดร้าง โบสถ์ มัสยิด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และมอบโฉนดที่ดินทั่วไทย นำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ให้การต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ สาขาบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทร่วมใจกันแก้จน ประจำปี 2567 เปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และโครงการจังหวัดกระบี่เคลื่อนที่ ครั้งที่ 8 นำพุทธศาสนิกชน ร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา และประกอบพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี 2567 ให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติด สภาผู้แทนราษฎร ในโอกาสลงพื้นที่ติดตามรับฟังข้อมูล การแก้ไขปัญหายาเสพติด การบังคับใช้กฎหมาย และการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ในสถานฟื้นฟูสมรรถภาพปอเนาะ เกาะศรีบอยา อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ให้การต้อนรับผู้บริหารระดับสูง Mitsubishi Corporation และ Isuzu Motor จากประเทศญี่ปุ่น เนื่องในโอกาสเข้าพบหารือการขับเคลื่อนกิจกรรม กระบี่คาร์บอนเนเจอร์ 2040 ผลักดันจังหวัดกระบี่สู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของปลัดกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดกระบี่ กบจ. ครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2567 ภารกิจเด่นนายอนุวัฒน์ หมวดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดงานและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ นำพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บริเวณพระอุโบสถวัดแก้วโกรวารามพระอารามหลวง เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ณ พระอุโบสถวัดแก้วโกรวารามพระอารามหลวง นำข้าราชการ ตุลาการ ศาล ทหาร ตำรวจ ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ตลอดจนประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางผานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ห้องประชุมช้างเผือก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นำพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร โครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว เทิดพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2567 สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประชุมคณะกรรมการอำนวยการสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพื่อพิจารณาร่างคำขอขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI สินค้าข้าวไร่หอมหัวบอนกระบี่ ลงพื้นที่คัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2567 ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข และตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกร อันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัด คปจ. จังหวัดกระบี่ครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2567 นำคณะทำงานติดตามและประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัด ลงพื้นที่คัดเลือกหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2567 ประชุมหารือแนวทางในการเร่งรัดติดตามการดำเนินงาน การเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 คณะที่ 1 ภารกิจเด่นนายสมปราชญ์ ปราบสงคราม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดงานและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ประกอบพิธีปลงผมและสมโภชนาค ตามโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ประกอบพิธีอัญเชิญผ้าไตรพระราชทาน และบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 มอบโฉนดเพื่อการเกษตร 72,000 ฉบับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เปิดโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคี และส่งเสริมความปรองดองของคนในชาติ ประจำปี 2567 จังหวัดกระบี่ นำส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กอปพก เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัย ปี 2567 ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ร่วมแถลงข่าว การจัดกิจกรรมกระบี่ไตรกีฬา จัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2567 ณ สวนสาธารณธาราเทศบาลเมืองกระบี่ ประชุมหารือแนวทางในการเร่งรัดติดตามการดำเนินงาน การเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 คณะที่ 2 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ องค์กรหลักทางการประชาสัมพันธ์ของจังหวัด ที่สร้างช่องทางการสื่อสารระหว่างประชาชนกับภาครัฐ ผลิตข่าวสาร สร้างการรับรู้ ความเข้าใจต่อประชาชน ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายรัฐบาลใน 3 รูปแบบ ทั้ง on air on ground และออนไลน์ ผลิตสื่อดิจิทัลโพสต์ อินโฟกราฟิก คลิป และข่าว เผยแพร่ทางเพจหน่วยงาน สื่อวิทยุ สื่อโทรทัศน์ สังกัดกรมประชาสัมพันธ์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ เครือข่ายออนไลน์ และกลุ่มไลน์เครือข่าย